วันนี้ก็ขออนุญาตพูดเลยแบบก็เป็นนักธุรกิจคุยกันแล้วกันนะครับ ก็ตอนที่ก่อตั้งอินดีมเมื่อมาสัก 17 ปีที่แล้วไอ้17 เดือนที่แล้ว ก็คุยกับพี่โจคุยกับคุณโอมแล้วก็คุยกับคุณตรงอีกคนที่เป็น partner ผม มันก็มี 2 มุมนะฮะมุมที่ 1 คือมุมของธุรกิจ ก็คือผมเองก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์นักธุรกิจในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็เห็นเทรนด์การขึ้นการลง อย่างช่วง 5 ปีที่ผ่านมามันเป็นเทรนด์ของ single product ใช่ไหมฮะมีคนที่สามารถทำธุรกิจยอดขายเป็นพันล้านได้ภายในเวลาปีถึง2 ปีนะฮะแต่ทุกอย่างมันมี life cycle ของมันคือมันขึ้นมันลงมันตามเทรนด์พอเราก็ไปรู้ว่ามันก็มีกลุ่มของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมีคนประมาณสัก1.7 ล้าน มูลค่าประมาณสัก70,000 ล้าน ก็ แต่ว่าจะขึ้นลงตาม 5 ปี 5 ปีตาม single level แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นธุรกิจเครือข่าย เราก็มองว่าธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่ตื่นเต้น ตื่นเต้นตรงที่ว่ามันถึงจังหวะของมันแล้วอันที่หนึ่งอันที่สองคือในช่วงถ้าเทคโนโลยีมันถึงตอนเนี้ย มันสามารถเป็นแพลตฟอร์มได้ เป็นแพลตฟอร์มได้หมายความว่าคนที่อยากจะนำสินค้าเข้ามาขายก็สามารถเข้ามาแพลตฟอร์มกลางตัวหนึ่งหรือคนที่อยากจะ ทำธุรกิจก็สามารถเข้ามาสู่แพลตฟอร์มนี้ได้อันนี้คือภาคธุรกิจนะถ้าภาคธุรกิจผมว่ามันมีโอกาสที่เติบโตภายใต้เทคโนโลยีที่มันสามารถที่มาเกิดขึ้นได้ อันที่สองเนี่ยที่อยากทำผมรู้สึกว่ามันเป็นพวกเราทำธุรกิจทุกคนใช่ไหมฮะ มันเป็นธุรกิจที่ตื่นเต้นอ่ะหัวใจมันเต้นแรงตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่ธุรกิจที่สร้างรายได้แต่มันเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างโอกาสที่คนหนึ่งสามารถที่จะ นำรายได้มาทำให้ครอบครัวเติบโตสามารถทำให้ปลดหนี้ได้เพราะตัวเลขมันออกมาแล้วว่าคนประเทศไทยติดหนี้เยอะเป็นตัวเลขคือสูงมากเอานี่ติดหนี้บ้านประมาณสัก7 ล้านคนติดหนี้บัตรเครดิต14 ล้านใบมูลค่านี้ค่อนข้างเยอะนั่นหมายความว่าถ้าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันสามารถไปช่วยให้คนสามารถมีรายได้สามารถไปปลดหนี้สามารถไปมีชีวิตที่ทำให้ครอบครัวดีขึ้นได้อันนี้เป็นความต้องการที่ผมคิดว่าเป็นธุรกิจที่ตื่นเต้นสำหรับพวกเรานะฮะนั่นหมายความว่าพอสองอย่างมารวมกันเนี่ยเป็นเครือข่ายแบรนด์คนไทยสามารถช่วยคนไทยสามารถเติบโตได้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าอย่างผมเองนะฮะมีโอกาสได้ทำโครงการหลายโครงการที่เกี่ยวกับโอท็อปนั่นหมายความว่าเวลามันมีโอท็อปเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าแบรนด์ของคนไทยสามารถจะไปต่างประเทศสามารถที่จะต่อยอดได้เนี่ยมันต้องมีแรงสนับสนุนมีแรงสนับสนุนนั่นหมายความว่าถ้ามีการซื้อซ้ำเรื่อยๆแล้วเขามาจอยกับอินดีมเนี่ยนั่นสามารถทำให้ช่วงเริ่มต้นเนี่ยเขาสามารถเติบโตได้ก็เลยผมคิดว่าอันเนี้ยคือจุดที่อินดีมตั้งใจมันถึงจะเป็นชื่อว่าอินดีมนะอินดีมคือ Innovation Design Empire เป็นอาณาจักรของ Innovation เป็นอาณาจักรของการดีไซน์ธุรกิจเพราะอยากจะทำให้แบรนด์ของคนไทยเติบโตไปข้างหน้า นี่พูดแบบปกติไม่ได้พูดแบบ very แบบว่า business เท่านี้เพราะว่าที่คนนี้มาพูดที่นี่เพราะว่าคนที่นี่เป็นนักธุรกิจเก่งๆทุกคนก็เลยฝากมีโอกาสเป็นคำถามที่ดีก็เลยต้องขออนุญาตแชร์ไม่ทราบว่าพูดรู้เรื่องผมไม่รู้นะ
สุดยอดเลยพี่
ฮะ
ประทับใจมากเลยครับ ไม่ตบมือเลยครับ